ฟังเบอร์หนึ่งนี่นะครับ เป็นหาเสียง นะครับวันที่26คืนวันที่26นะครับนี่โจมตีเบอร์2นะครับเบอร์1นี่เป็นคนเก่านะครับ ตรงนี้นะครับเขาโพสต์โดยที่ไม่รู้เรื่องอะไรนะครับหลายๆอย่างอันนี้คือ
เฟซบุ๊กเป็นหนังครับ
เฟซบุ๊กก็คือ สื่อ
ที่มาบอลหรือยังไง
ตัวหนังสือนี่เขา ก็ว่าจะเฮ็ดอยู่
ท่านเขาโจมตีทั้ง
ครับ
กก
ครับ
ครับ
นั่นก็ต้องครับ
อืม
ไป ให้น้องๆให้ไปทำได้ หลายใบ
ลืม
ครับผมพี่
แม่นแม่นไปกันแม่นไป
ไม่ได้เลย มาตรา
พี่เปิดไมค์
34แผลอยู่ครับข้อหามันแผลมาเลยครับ
มันแห้งกว่า
มันมาตรา34มาตรา34เนาะ ห้ามไม่ให้ผู้สมัครผู้ใดเข้าไปในเพื่อให้ผู้เสียเลย หลอกลวงบังคับ หรือใช้คุกคาม ในด้านต่าง นี่คือหัวหามันไปไว้เลย
สามคน มาเปิด
ครับ สงสัยว่านะครับคือต้องข้อที่ว่าหาเสียงนอกกติกา นะครับเกินที่กฎหมายกำหนด หรือว่าระเบียบกกต.นะครับที่เขาให้มีการอบรมนะครับก่อนเลือกตั้งครับในวาระหรือว่าในระบบขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะครับ ซึ่งเราตั้งข้อสังเกตว่านะครับหนึ่งนะครับ การหาเสียงนะครับโดยวิธีการ ที่อบรมมานะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเรื่องของโซเชียลหรือว่าสื่อมีเดียตรงนี้นะครับทางฝั่งตรงข้ามเขาได้ขออนุญาตหรือไม่สองรถใช้ในการหาเสียงนะครับ รถที่ใช้ในการหาเสียงเนี่ยมันเยอะผิดปกตินะครับ30กว่าคัน นะครับแล้วเราก็มีชิปมีทุกอย่างพร้อมนะครับและผู้ช่วยหาเสียงเดินในแต่ละวันนั้น ถ้าเราคิดคำนวณนะครับ มันก็จะมากเกิน 300,000 ในแค่ระดับตำบล นะครับเป็นแค่นายกแล้วก็งบประมาณมีแค่ประมาณ60กว่าล้านเองในหนึ่งตำบลนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องใบปลิวครับมีการโจมตี ฝ่ายของทางเรานะครับตอนนี้เราก็เลยต้อง อาศัยนะครับ อาศัยคณะกรรมการ จัดการเลือกตั้งประจำจังหวัดขอนแก่นของเรานะครับหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าทางกกต.จะให้ความยุติธรรมนะครับ
เห็นว่า มันผิดตามหลักระเบียบของการเลือกตั้ง
ก็อบตนะครับลงผู้สมัครนายก รองหนึ่งรองสองเลขาได้หรือลงเฉพาะผู้สมัครนายกก็ได้ แต่อีก4คนข้างล่างเนี่ย ซึ่งเป็นบุคคลภายนอก พื้นที่องค์กร1คน แล้วก็คนในพื้นที่3คน แล้วก็อีกคนหนึ่งสมัครสมาชิกอบตด้วย แล้วส่งทีมบริหารด้วย4คนข้างล่างนี่ครับคิดว่าไม่น่าจะถูกต้องครับ
ข้อเรียกร้องหลักสุดท้ายก็คือว่าเรา ต้องการให้มันเกิดอะไรขึ้นกับการที่เรายื่นในครั้งนี้ครับ
ก็คืออยากจะให้เกิดความเป็นธรรม สำหรับตัวผมแล้วก็ผู้สมัคร ครั้งต่อไปนะครับหรือว่าเป็นมาตรฐาน ให้ได้ทราบว่าการเลือกตั้งเนี่ย ต่อไปเนี่ยเอารูปบุคคลมาขึ้นได้หรือไม่ ถึงแม้จะยินยอมหรือไม่ยินยอม ขึ้นแล้วมันจะดูดีไหมถูกต้องตามระเบียบไหมนะครับ
ครับ